ท่านคือเล็กเสี่ยวหงใช่ไหม ข้าน้อยหูชิง เป็นศิษย์ของหมู่บ้านฉางเล่อชัง บนดอยศักดิ์สิทธิ์นั่น และที่นั่งอยู่นั่นคืออาจารย์ของข้าจอมดาบไพ่ผิง ซือมาจืออี
หูฉลามนี่อร่อยมากเลยนะ
อืม รสดีมากเลย
อืมไม่เลวจริงๆ
เรามาเปิดออกพูดกันจะดีกว่าอาจารย์ข้าน่ะ ให้ข้ามาพูดกับท่านเรื่องยืมผ้าสะพายสองผืนแล้วหลังจากนั้นเชิญท่านไปร่วมดื่มที่โต๊ะเรา
โต๊ะเราไม่มีสุราหรือไง
ไม่ใช่นะมีนี่
อืมนั่นสิ
งั้นส่งผ้าสะพายมาให้เราซะดีๆ แต่ว่าจะเหลือไว้ใช้สักผืนก็ไม่ว่ากัน
เหลือผืนหนึ่งไว้โอ้ให้เกียรติจังเลยนะ ชื่อเสียงซื้อมานะข้าได้ยินมานานนะนะ รวมทั้งชื่อเสียงของหมู่บ้านฉังเล่อด้วย แต่ว่าผ้าสะพายนี้นะ
ทำไม ว่าไง
เราไม่ให้
อะไรนะนี่เจ้า
หูชง เฮ้ย ข้าให้เจ้ามาเชิญจอมยุทธเล็ก ไม่ได้ให้มาพูดมากกับเขา ทำไมบังอาจไปขอสายสะพายกับเขา
อาจารย์ก็
หุบปาก จอมยุทธเล็ก อภัยให้กับศิษย์ข้าด้วย ข้าซื้อมาจี รู้ว่าสายสะพายเหล่านี้คืนนี้มันมีค่าครองเมือง ไม่มีใครให้หรอก ท่านพอจะยอมขายไหม
สองชั่วยามมานี่เองโป๊จี้เอาหยกสองชิ้นมาขอแลก ข้ายังไม่ให้เลย
หยกนั้นแม้จะเป็นของมีค่า แต่ก็สู้เงินสดๆไม่ได้หรอกนะ นี่คือตั๋วแลกเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นตำลึงนำไปขึ้นเงินได้เลย
อืม
มีเงินสดแสนห้าหมื่นนี่แล้วเชื่อว่าคนธรรมดาจะใช้มันเสวยสุขได้จนตายทีเดียว
หนึ่งแสนห้าหมื่น
อืม
ไม่น้อยนะ
อืม
ดังนั้น
ไม่น้อยเลยนะ
ข้าเอาหนึ่งแสนห้าหมื่นมาแลกกับสายสะพาย การค้ารายนี้รับรองท่านไม่ขาดทุนแน่เลย
มันขาดทุนหรือเปล่า
ไม่นะ
ไม่ขาดทุนจริงๆ
ดีงั้นตกลงตามนี้
ข้าไม่ได้บอกว่าจะซื้อขายกับท่านนะ
นี่หมายความว่า
ข้าหมายความว่า จะเอาเงินแสนห้าหมื่นเนี่ยไปร้านขายผ้าไปซื้อผ้าแพรจะทำสักกี่สายก็ได้
แต่ว่าใครอยากได้ผืนนี้นี่นะ
แต่ผ้าสองผืนนี้ให้ไม่ได้
เงินหนึ่งแสนห้าหมื่นเนี่ยจำนวนไม่น้อยแล้วนะ
<laughs> เอางี้ เจ้ากลับไปนั่งโต๊ะของเจ้า อย่าขัดจังหวะของข้า เอางี้ดีกว่า รอให้ข้าอิ่มแล้ว ข้าจะให้เจ้าแสนห้าหมื่น
เฮ้ยเฮ้ย
อืม อืมพี่เล็ก
หืม
ข้าเรียนรู้ดัชนีรู้ใจของเจ้าได้ถึงขั้นไหนแล้วนะเนี่ยฮะ
อืม สามสิบส่วนเห็นจะได้นะ
อ๋อสามสิบส่วนเองเหรอ
อื
อืม
ดูเหมือนอาหารมื้อนี้จะกินไม่อร่อยละมั้ง
ถึงว่านะ
เฮ้ย มันพูดมาก
อืม
ขอซื้อไม่ขาย โอ้ย ว่าเมาเมา
เฮ้ยฮะเฮ้ย อ่ะ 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 อ่ะ
千金，刀山去地獄去又。